วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสองนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาเสด็จออกแทนพระองค์ณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ทรงเจิมเทียนพรรษาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชอุทิศพระราชทานไปจุดบูชาพระรัตนตรัยและพุทธเจดียสถานตามพระอารามหลวงในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับกรุงเทพมหานครมีเทียนหล่อใหญ่ ยี่สิบหก ต้นและเทียนสลัก ยี่สิบแปด ต้นและสำหรับจังหวัดต่างๆมีเทียนหล่อใหญ่ สิบสาม ต้นและเทียนสลัก สิบเก้า ต้น เสร็จแล้วพระราชทานพระวโรกาสให้หม่อมหลวงอภิชัยชยางกูลนาคหลวงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อุปสมบทในพรรษานี้เฝ้ากราบทูลลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของเยี่ยมผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้ วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายชัยสิทธิ์พานิชพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจจำนวนสามนายได้แก่ดาบตำรวจอานนท์วันทองสิบตำรวจโทณัฐกรกุยรัตน์และสิบตำรวจตรีอาชาวชินพงศ์ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดชุดปฏิบัติการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรสายบุรีขณะกลับจากปฏิบัติหน้าที่ปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่ตำบลกะดุนง เหตุเกิดบริเวณริมถนนภายในหมู่บ้านเจาะกือแยกระเพาะบ้านกูแวหมู่ที่สองตำบลกะดุนงอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลยะลาสิริรัตนรักษ์อำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลา การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ สภากาชาดไทยจัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยประกอบอาหารพระราชทานช่วยประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในจังหวัดปทุมธานี สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยทรงห่วงใยถึงความเดือดร้อนของราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จึงพระราชทานพระราชานุญาตให้สภากาชาดไทยโดยสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์จัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยณศูนย์คหกรรมศาสตร์ช่อพวงชมพูคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ วันนี้มีผู้แทนจากอำเภอคลองหลวงอำเภอธัญบุรีอำเภอลำลูกกาอำเภอเมืองปทุมธานีอำเภอสามโคกอำเภอลาดหลุมแก้วและอำเภอหนองเสือเข้ารับอาหารพระราชทานรวมทั้งสิ้น สามพันสองร้อยหกสิบห้า ชุด นอกจากนี้ยังได้ลงพื้นที่เยี่ยมผู้สูงอายุและผู้ยากไร้ในอำเภอลาดหลุมแก้วเพื่อมอบอาหารพระราชทานน้ำดื่มและชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ยังความปลาบปลื้มแก่ประชาชนที่ได้รับอาหารพระราชทานและต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเงิน เก้าสิบเก้า บาทในโครงการพลังใจ เก้าสิบเก้า บาทก้าวผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ต้องกักกันตนผู้สูงวัยที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้และไร้ที่พึ่งเพื่อลดความเสี่ยงในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ผ่านแอปพลิเคชันธนาคารในระบบ e-donation หรือโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักสีลมชื่อบัญชีสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หรือธนาคารกรุงไทยสาขาสุรวงศ์ชื่อบัญชีสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่บัญชี ศูนย์ สอง สาม หก ศูนย์ หก เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ สอบถามเพิ่มเติมโทร หนึ่งหกหกสี่ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และการปฏิบัติตามมาตรการของรัฐบาลในช่วงนี้ประกอบกับมีบุคลากรทางการแพทย์ตามโรงพยาบาลต่างๆจำนวนมากซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการดูแลรักษาผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และต้องการการสนับสนุนด้านอาหารน้ำดื่ม สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดายังคงทำหน้าที่สนองพระราชปณิธานในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาในการทำความดีบำบัดทุกข์บำรุงสุข วันนี้ครัวร้านปรุงสารพัดโดยสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาบุคลากรสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์และผู้สมทบทุนภายนอกได้ปรุงอาหารสุกใหม่ เมนูวุ้นเส้นผัดไทยทรงเครื่องจำนวนสามร้อยกล่องส่งมอบอาหารแก่ศูนย์บริการการแพทย์ฉุกเฉินศูนย์เอราวัณกรุงเทพมหานครและชุมชนผู้ประสบภัยโควิดลาดพร้าวภาวนา เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการทำความดีแบ่งเบาภาระของบุคลากรทางการแพทย์และผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ